พ่อลูกอ่อนป้ายแดง เปิดหัวคุณพ่อมือใหม่คลั่งรักลูกมาก จากหนุ่มมาดเข้ม พอมีลูกแล้วเปลี่ยนไปเป็นอีกคน อยู่ใกล้ลูกเมื่อไหร่เป็นต้องกอดต้องหอม คลอเคลียกันทั้งวัน ไม่เรียกหลงลูก ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วแหละครับ จะมีคุณพ่อคนไหนบ้างนั้นไปชมกันเลย คนที่ 6 เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกมาดโหด ที่ผันตัวมาอยู่ในโหมดถือขวดนมครับ บอกเลยว่าหลังจากเฮียเวียนั้นเปลี่ยนสถานะเป็นคุณพ่อปุ๊บ ก็กดปุ่มเปิดสวิตช์ความคลั่งรัก น้องวิรินปั๊บครับ เป็นคุณพ่อมือใหม่ที่หลงลูกสาวไม่ไหวแล้วครับ เตรียมความพร้อมด้านการเลี้ยง baby มาอย่างดี พร้อม support ภรรยาวิกกี้พีมนยา ไม่ว่าจะเป็นการป้อนนม เปลี่ยนผ้าอ้อม หรือกล่อมนอน ป้าป่าเวียก็ทำได้ทุกอย่างครับ แถมยังตัวติดกับลูกเป็นปาท่องโก๋ เรียกได้ว่าทั้งรักทั้งเห่อเลยทีเดียว คนที่ 5 พุฒ พุฒิชัย พยายามมานานมากครับ กว่าจะมีน้องพีเจ ลูกชายมาเป็นโซ่ทองคล้องหัวใจทำเอาพ่อพุฒออกอาการเห่อมาตั้งแต่ลูกน้อยยังอยู่ในท้องคุณแม่จุ๋ยครับ เฝ้าประคบประหงมดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี นับวินาทีรอคอยจะได้พบหน้าลูก พอคลอดออกมาครับพ่อก็ไม่ปล่อยให้ห่างตัว เที่ยวกอดเที่ยวหอมลูกอยู่ทั้งวันครับ ขึ้นแท่นกลายเป็นคุณพ่อขี้อ้อนสุดๆ ติดลูกชายจนภรรยายังต้องออกปากแซวเลยแหละครับ คนที่ 4 กัน กันตถาวร กลับมาใช้ status คุณพ่อลูกอ่อนอีกครั้งครับ ต้อนรับลูกสาวน้องพราวสู่ครอบครัวทำเอาคุณพ่อหัวใจฟู อยู่ในโหมดหลงลูกสาวเบอร์แรง แม้จะเพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันนะครับ แต่พ่อกันนั้นสุดเห่ออวดโฉมความจิ้มลิ้มของน้องพราว บนอินสตาแกรมแบบรัวๆ เรียกได้ว่าถูกความน่ารักของลูกสาวยึดพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะขยับตัวทำท่าไหน เป็นต้องถูกคุณพ่อบันทึกเอาไว้ทุกโมเมนต์ครับ คนที่ 3 เซบาสเตียน ลี สามีของดิวอริสรา ที่ยืนหนึ่งเรื่องความคลั่งรักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ จากเมื่อก่อนหัวใจดวงนี้มอบให้ดิวแค่คนเดียว แต่ปัจจุบันมอบให้สมาชิกของครอบครัวตัวน้อย อย่างน้องไซลัสเพิ่มอีกคนครับทำให้ต่อมความคลั่งรักของพ่อเซบาสเตียนนั้นทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว สังเกตได้จากคลิปลูกชายที่คุณพ่อโพสต์ในโซเชียลนะครับ เห็นแล้วรู้เลยว่าพ่อเซฟนั้นหลงอาตี๋ไซลัสเอามากๆจริงๆ คนที่ 2 ก๊อต อธิป สามีบุ๋มปนัดดา ไม่คิดนะครับว่าหนุ่มกล้ามแน่นดีกรีอดีตนักกีฬาทีมชาติ จะมีโมเมนต์อ่อนโยนกับเขาเหมือนกัน แม้ว่าคุณพ่อก๊อตจะห่างหายจากโหมดของพ่อลูกอ่อนไปนาน แต่ว่า skill การเลี้ยงลูกก็ยังไม่แผ่วครับ แถมออกอาการเห่อและหลงน้องอเล็กซ์มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นลูกชายคนแรกของครอบครัว โดยวินาทีที่แม่บุ๋มจะไปผ่าคลอดพ่อก๊อตก็คอยอยู่เคียงข้าง ส่งกำลังใจให้ไม่ห่าง อบอุ่นมากๆครับ คนที่ 1 แอช จอร์แดน สามีของซาร่าโฮเลอร์ คุณพ่อป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิง ได้ของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดในชีวิต นั่นก็คือน้องไอร่า ลูกสาว แก้วตาดวงใจที่ daddy แอชนั้นตั้งตารอคอยมานานถึง 9 เดือนเต็ม โดยน้องไอร่าก็น่ารักมาก ๆ ครับ ได้ความสวยคมผมดกดำจาก daddy ทำเอาหัวใจของแรปเปอร์หนุ่มกลายเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง สวมโหมดหวานอ้อนลูกยกใหญ่เลยครับ